สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกถึงวิธีซ่อมด้ามมีดอีโต้ที่ทำแตกต้องบอกอีโต้ตัวนี้เนี่ยนะ ยืมเข้ามาเอามาผ่าไม้ไผ่ซึ่งมันค่อนข้างหนาทำให้เราต้องใช้ค้อนปอนเนี่ยทุบตรงด้ามมีดอีโต้เนี่ยเพื่อผ่าไม้ไผ่ทุบไปทุบมาด้ามกระจายอย่างที่เห็นเลยแตกโอ้โห เละเทะเลยก็ทำให้เราจะต้องซ่อมเพื่อคืนเขาไม่ใช่ไปคืนอย่างนี้น่าเกลียดเลยนะเราก็อย่างแรกเลยต้องมีอุปกรณ์นะมีอุปกรณ์เราก็ใช้นี่เลยเขาเรียกก็กาวร้อนกาวแห้งเร็วกาวตาช้างกาวอะไรก็ได้ที่คุณเรียกนะ มันเป็นน้ำใสโอ้ยสมัยก่อนมันแห้งเร็วมากเลยกาวแห้งไอ้กาวร้อนกาวแห้งเร็วเนี่ยคือแปะปุ๊บติดปั๊บเลย แต่ว่าอันนี้มันดีหน่อยเพราะว่ารุ่นหลังๆเนี่ยมันไม่แห้งเร็วอย่างนั้นเวลาทาแล้วยังมีเวลาให้เราทำอะไรบ้างก็เอากาวเนี่ยทาในจุดที่มันแตก เราทาให้ทั่วได้อย่างแรกที่ต้องมีก็กาวแล้วมาอย่างที่สองที่คุณจะต้องมีก็คือเหล็กอัดนี่เราทาเสร็จแล้วเราก็ใช้เหล็กอัดหนีบอัดเอาไว้เพื่อให้มันแน่นต้องจับให้มันเข้าที่เข้าทางด้วยนะถ้าจับไม่เข้าที่เข้าทางมันก็เลื่อนนะเลื่อนแล้วมันทำให้ มันก็ไม่สนิทสิเวลาเรา จะขาวมาใช้เดี๋ยวมันแตกอีกก็จับให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะ ต้องมันก็มีเวลาอยู่พอประมาณนะพี่นะก่อนจะทากาวก็ควรจะ ลองจับดูก่อนให้มันประกบกันแล้วมันเข้าร่องอยู่ตรงไหนตรงไหนก็จะได้เวลาทากาวเราจะได้ไม่เสียเวลาหาร่องมันไม่ใช่อะไรหรอก เมื่อหนีบแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ ข้ามวันเลยเราก็ทิ้งข้ามวันข้ามคืนไปเลยเพราะว่ากาวแห้งเร็วหรือว่ากาวร้อนสมัยนี้กาวตาช้างสมัยนี้มันไม่ได้แห้งเร็วอย่างที่คิดน่ะ ถ้ารีบถอดเหล็กอัดออกมันจะทำให้มันไม่ติดแล้วมันก็จะเด้งออกมาเพราะว่ามันง้างกันอยู่ มันก็จะทำให้มันไม่ได้ใช้ละงานนั้นน่ะเราก็ทิ้งเลยข้ามวันทิ้งข้ามวันเสร็จแล้ว แกะมา ตรงไหนที่ยังเป็นร่องอะไรรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนิทนะก็หยอดกาวเพิ่มเลยหยอดกาวเพิ่มส่วนที่ขาดแล้วก็หนีบเอาไว้เหมือนเดิม ถ้าไม่อยากให้ด้ามมันถลอกปอกเปิกก็แนะนำให้ห่อผ้าสักหน่อยก่อนจะหนีบแต่ก็ระวังด้วยผ้ามันจะติดไอ้กาวร้อนติดด้ามเนี่ยมันจะทำให้ลำบากเวลาแกะไอ้ตรงนี้นี่แหละหรือเอากระดาษก็ได้กระดาษเนี่ยรองสองเส้นตรงนี้เพื่อเวลาหนีบแล้วด้ามมันจะได้ไม่เป็นรอยเหล็กจับด้าม นะเราก็หยอดเสร็จอีกรอบก็ทิ้งข้ามวันไปเหมือนเดิมนั่นแหละหลังจากนั้นเราก็แกะออกมาเพราะกาวแห้งแล้ว2 วันเลยกว่าจะเรียบร้อยก็เอาคัตเตอร์เนี่ยขูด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 ไอ้ตรงที่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ ที่มันเป็นผิวแล้วมันไม่เรียบหรือกาวที่ติดอยู่อ่ะก็ขูดขูดขูดจากด้ามที่มันสกปรกสกปรกดำๆตรงนี้เห็นไหมเนี่ยครับ ด้ามตอนที่มันมาเนี่ยมันออกจะดำๆเพราะก็ใช้มาจนตอนนั้นแล้วเราก็เอาคัตเตอร์ขูดซะจนสะอาดใสแจ๋วอย่างนี้เนี่ยนะก็ขูดจนเรียบร้อยขูดเสร็จแล้วเราก็เอากระดาษทรายเนี่ยขัดแต่งให้มันดูสวยงามดูเรียบร้อยไม่ใช่ติดเสร็จมันก็ต้องมีบ้างเหลื่อมกันนิดๆหน่อยๆอาจจะมีรอยกงรอยกาวอะไรก็ ทำให้เรียบร้อยก่อนส่งคืนเจ้าของไม่งั้นน่าเกลียดอะไรประมาณนี้ขัดแต่งเสร็จเรียบร้อยสวยงามแล้วเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นเอาไปคืนเจ้าของเขาเจ้าของบอกไม่ต้องซ่อมก็ได้ไม่ได้น่าเกลียดเสียยี่ห้อของคนยืมหมดไม่ได้เลยเราก็ซ่อมให้เรียบร้อยก่อนส่งกลับคืนไปนะไอ้คันจะหาด้ามมาเปลี่ยนก็ แถวนี้มันไม่มีอ่ะแถวนี้มันไม่มีด้ามอีโต้ขายนี่มันกรุงเทพอะครับนะก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละเผื่อใครจะมีไอเดียซ่อมก็ควรจะมีของ3สิ่งก็คือมีกาวมีเหล็กหนีบเหล็กอัดหรือแล้วก็คัตเตอร์เอาไว้ขูดขูดขูดกระดาษทรายเอาไว้ขัดขัด ก็ถือว่าเสร็จงานต้องมีเวลาด้วยนะพี่นะเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ